สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกทุกท่านนะคะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยิปซี Oracle ค่ะ ยิปซีพยากรณ์ by เขมนะคะ ก็คลิปนี้ค่ะจะเป็นคลิปการทำนายความรักนะสำหรับเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็เดือนนี้ก็เลือกเอาการทำนายความรักค่ะ ขึ้นมาเป็นอันดับแรกให้นะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่เข้ามารับชมแล้วนะ ยังไม่ได้กด subscribe นะคะ กดติดตามช่องนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ ก็ขอความร่วมมือนะคะ ขอความร่วมมือในการกดนิดนึงนะคะ จะได้ติดตามอัปเดตคลิปกับพวกเราอย่างนี้เป็นประจำนะคะ แล้วก็ท่านใดถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาอธิษฐานไปพร้อมๆกันนะคะ ขอเปิดคำทำนายความรักค่ะ ให้กับชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ ในเดือนกันยายนนี้นะคะ ขอเปิดคำทำนายนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ <laughs> ค่ะ ขอเปิดคำทำนายความรักค่ะ ให้กับชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ คำทำนายความรักนะคะ ให้กับชาวราศีพิจิกนะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ Energy หลักของพวกคุณค่ะ ในเดือนกันยายนนี้นะ ความรักของพวกคุณจะเป็นยังไงนะคะ ชาวพิจิกเนาะ Six of Cups นะคะ หกถ้วยนะ Four of Swords นะคะ สี่ดาบ Knight of Pentacles ค่ะ อัศวินเหรียญ Judgment นะคะ Strength นะคะ Ten of Wands The Empress นะ Page of Pentacles นะคะ เด็กถือเหรียญ Three of Cups ค่ะ สามถ้วย Five of Pentacles นะคะ ห้าเหรียญนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะเรื่องของ ความรักของคนโสดกันก่อนนะคะ คนโสดในช่วงนี้นะคะ เป็นไปได้ว่านะ ดูจาก energy หลักของพวกคุณนะคะ เป็นไปได้ว่านะ อ่า คนรักเก่าๆ คนที่คุณเคยคบอยู่ในอดีตอะค่ะ เขากำลังย้อนกลับมาหาคุณในช่วงนี้หรือเปล่า นะคะนะ ช่วงนี้เหมือนแบบเขาพยายามจะ หยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้คุณอีกครั้งนึงอะไรเงี้ยค่ะนะ แต่ช่วงนี้ตัวคุณเองดูแบบ ยังปล่อยวางอยู่เฉยๆอยู่เนาะนะคะนะ คุณอาจจะยังแบบ ไม่ได้ขยับเขยื้อนนักนะคะ แต่ก็คือมีแนวโน้มอะค่ะว่าจะมีคนเก่าๆนะ เขากลับมาหาคุณนะคะ ซึ่งช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงของการเยียวยาและ healing ตัวเองของคุณอะเนาะ คุณก็อาจจะยังไม่อยากแบบ ยังไม่อยากที่จะคบใครนะตอนนี้ก็ได้นะคะนะ คุณรู้สึกว่า ความรักอะมันทำให้คุณแบบค่อนข้างแบบ เจ็บปวดเนาะ ที่ผ่านมามันเหมือนแบบเอ้ยคุณมีกรรมเนาะในเรื่องของความรัก คือความรู้สึกของคุณรู้สึกอย่างนั้นนะคะ คุณต้องใช้ความพยายามอย่างมากนะคะ ที่ผ่านมา ในการประคับประคองความสัมพันธ์ทั้งหลายทั้งปวงที่ที่เกิดขึ้นนะคะ ก่อนที่เนี่ยแหละค่ะ ตอนที่คุณจะก่อนที่คุณจะมาโสดอีกครั้งอย่างเงี้ยนะคะ นะ แต่ถามว่าในช่วงนี้ก็เป็นไปได้ คือคนที่กลับเข้ามาเขาก็พยายามแหละจะมาหยิบยื่นความรักครั้งครั้งใหม่ แต่อาจจะเป็นกับคนเดิมก็ได้นะคะนะ ให้กับคุณนะ ตัวคุณเองอะค่ะนะ คุณค่อนข้าง จะถามว่าจะบอกว่าคุณคิดมากก็ได้เนาะ มันอาจจะเป็นจากคือคนคนนี้คือคนที่คุณเคยคบ เพราะฉะนั้นมันย่อมมีเรื่องราวนะคะ ทั้งร้ายและดีเกิดขึ้นแน่ๆนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะค่อนข้างคิดมากหน่อยนะคะ อยากให้ คุณลองปล่อยวางนะ บางที ทุกสิ่งมันถูกกำหนดมาแล้วอะค่ะนะ มันถูกกำหนดมาแล้วให้เขาคนนั้นกลับมาหาคุณก็เป็นไปได้นะคะนะ ตอนนี้บรรยากาศรอบๆตัวคุณถือว่าเป็นบรรยากาศที่ก็ค่อนข้างแจ่มใสนะนะคะ คนโสดเองคุณก็มุ่งแบบ มุ่งในการหาเงินเยอะอยู่นะคะ แล้วก็ใครบางคนที่เข้ามาเขาอาจจะมาหยิบยื่นโอกาสทางการเงินที่ดีๆให้กับคุณนะคะ ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะ เช่นอาจจะแนะนำที่ทำงานรายได้ดีๆให้หรืออะไรแบบนี้ค่ะ นะ ในใจคุณเองอ่ะ คุณก็คาดหวังที่อยากจะมีความสุขกับความรักบ้างนะ นะคะ ทีนี้ ห้าเหรียญขึ้นมาในบทสรุปเนาะ คือต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้ชาวราศีพิจิกนะคะ ดูเหมือนคุณมีเรื่องราวที่ต้องรับภาระเยอะนะ สิบไม้เท้าออกมาเนาะ เหมือนกับคุณมีภาระค่อนข้างเยอะเนาะ รายล้อมรอบตัวคุณเลย นอกจากเรื่องของความรักแล้วนะคะ คุณก็เลยแบบค่อนข้างแบบ อ่อนแอหน่อยนะ แต่จะบอกว่าคนที่เข้ามาหาคุณเนี่ย ไม่ว่าเขาจะเป็นคนในอดีตหรือเปล่าที่ย้อนกลับมานะคะ หรือเป็นคนที่คุณเคยรู้จักมาก่อนอะไรเงี้ยค่ะ คือเขาจะเข้ามาในรูปแบบของการที่มาช่วยเหลือคุณ นะเขาจะช่วยเหลือคุณเขาไม่ไม่ทิ้งคุณอะนะคะ อ่ะอันนี้สำหรับคนที่มีคนคุยนะ คนที่มีคนคุยอยู่นะคะในช่วงนี้ เป็นไปได้ว่า นะเป็นไปได้ว่า อาจจะมีคนรักเก่าของคุณเนี่ย เขาพยายามจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอยู่หรือเปล่านะคะนะสำหรับตัวคุณเองนะในช่วงนี้คุณรู้สึกแบบ คุณยังนิ่งๆอยู่นะคือคุณอาจจะมีคนคุยแต่คุณก็ยังแบบนิ่งๆอ่ะคุณยังไม่รู้สึกว่าเอ้ยจะต้องแบบคบใคร ให้แบบชัดเจนตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณยังแบบเหมือนกับยังปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติอยู่ยังแบบ ก็ยังศึกษาดูใจกันอยู่นะยังทำความรู้จักอยู่อะไรแบบนี้ค่ะเนาะที่ผ่านมาคุณคุณต้องเหนื่อยมามากกับความรัก นะคะคุณค่อนข้างแบบคุณต้องเหนื่อยมาเยอะคุณต้องออกแรงเยอะคุณก็เลยรู้สึกว่า ขอแบบนิ่งๆบ้างดีกว่านะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะ เดี๋ยวอีกสักพักนึงนะสำหรับคนคุยนะคะเดี๋ยวจะมีคำตอบมาให้คุณนะคะว่าคนที่คนคุยอยู่อะ ตกลงแล้วอะ เขาน่าจะใช่ไหมนะคะนะในช่วงนี้นะคะก็จริงๆชีวิตของพวกคุณค่อนข้างถือว่าอยู่ในอยู่ในเกณฑ์ที่แบบก็มีความสุขนะนะคะ อยากให้ลดเรื่องของ บางทีคุณคิดแทนเขาเยอะนะคนที่มีคนคุยอ่ะคุณค่อนข้างแบบไปคิดไปคิดแทนเขาเยอะไป เหมือนไปดูแลเขาเยอะอะไรเงี้ยค่ะบางบางอย่างคือถ้ามันอยู่บนความพอดีมัน มันจะโอเคเนาะแต่บางครั้งพอมันเริ่ม เยอะไปอะค่ะมันก็เริ่มแบบสร้างความกดดันให้อีกฝ่ายหนึ่งก็ได้นะคะนะใจของคุณน่ะคุณค่อนข้างแบบ คุณค่อนข้างคุณค่อนข้างแฟร์กับคนคนนี้นะนะเขาจะคบคุณแบบเป็นเพื่อนก็ได้นะไม่จำเป็นต้องเป็นคนรักก็ได้อะไรเงี้ยค่ะเนาะ คนที่คุณคุยอยู่เองอ่ะ คือเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ทิ้งคุณนะคะถึงแม้แบบสถานภาพยังไม่ชัดเจนอาจจะเป็นช่วงที่คุณเริ่มทำความรู้จักอะไรเงี้ยค่ะในช่วงนี้คุณมีเรื่องที่ต้องแบกรับค่อนข้างเยอะนะคะแบกรับเยอะเขาก็เขาก็พยายาม support คุณนะคะไม่ว่าจะเป็นการ support ด้วยการรับฟังหรือว่า support ด้วยแบบวัตถุสิ่งของต่างๆที่เขาจะช่วยได้นะคะคือเขาก็พยายามช่วยอยู่นะนะคะ อ่ะทีนี้มาดูเรื่องของคนที่มีคู่แล้วบ้าง นะคะคนที่มีคู่แล้วเนี่ยช่วงนี้นะถ้าคุณ นะคะถ้าคุณเหมือนกับ รออยู่นะรอที่จะมีลูกนะคะถ้าถ้าคุณและคนรักของคุณรอที่จะมีลูกด้วยกันนะ เดือนกันยายนมีโอกาสนะคะ มีโอกาสที่คุณจะได้สิ่งนั้น นะ แล้วก็ในช่วงช่วงนี้คือดูเหมือนแบบว่า ถามว่าคุณกับคนรักมีปัญหาอะไรกันไหมมันมันดูสงบลงมากขึ้นสงบลงมากขึ้นเนาะก่อนหน้านี้ดูเหมือนแบบมันมีเรื่องราวที่ต้องจัดการมีเรื่องที่คุณต้องแบบลงออกแรงในการจัดการสิ่งต่างๆนะกับคนรักของคุณค่อนข้างเยอะนะคะ นะช่วงนี้ดู ผ่อนคลายลงบ้างนะคะ แล้วก็นั่นแหละค่ะ ใครที่รอเนาะ The Empress ออกมานะ ไพ่หกถ้วยแบบนี้เนาะ ก็มีโอกาสที่คุณจะมีเบบีน้อยนะ อาจจะมาแบบเป็นโซ่ทองคล้องใจของคุณเนาะนะคะ บรรยากาศรอบตัวคุณตอนเนี้ยมันมันผ่อนคลายลงนะ มันมีโอกาสทาง ทางการเงินต่างๆที่มันเข้ามาช่วย support ครอบครัวของคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะมากขึ้นนะ ในใจของคุณเองอ่ะบางทีคุณอาจจะอยากแบบ ช่วงนี้อาจจะโควิดเยอะก็ได้นะเหมือนอยากแบบ อยากไปหาเพื่อนอยากไปเข้าสังคมบ้าง <laughs> อะไรแบบนี้ค่ะนะแล้วก็ภาระรับผิดชอบที่คุณมีนะคะชาวพิจิกเนาะเดือนกันยายนเนี่ยคุณคุณมีเรื่องต้องรับผิดชอบเยอะนะแต่คุณเองอ่ะก็จะมีคนช่วยเหลือซึ่งคนคนนั้นก็คือคนรักของคุณนี่แหละเขาจะคอยช่วยคุณอยู่นะคะนะไม่ทิ้งกันหรอกนะ อ่าเดี๋ยวลองขอคำแนะนำเพิ่มเติมจากนางฟ้านะคะให้กับคนโสดนะคะชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกหน่อยนะ โอเค Reconciliation นะคะ Pay attention to the red flag นะ Heart to heart conversation นะโอเคคนโสดค่ะนางฟ้าบอกพวกคุณว่าจะมีใครบางคนในอดีตนี่แหละกลับมาหาคุณนะคะ นะ เนาะอันนี้มันก็คล้ายๆกันเลยเนาะอาจจะมีคนรักเก่าย้อนกลับมานะกลับมาแล้วคุณพิจารณานิดนึงนะนะคะ Pay attention the red flag เนี่ยคือ ถ้าคุณเห็นสัญญาณเตือนอะไรที่มันจะบอกว่าเฮ้ย ไม่ใช่แล้วอะไรเงี้ยค่ะเขาไม่ได้เข้ามาแบบ เป็นเชิงบวกไม่ได้เข้ามาแบบสานสัมพันธ์แล้วเนาะเขามีเป้าหมายอื่นเนี้ยค่ะคุณจะสังเกตเห็นสัญญาณเหล่านั้นนะแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะอยากให้ใช้หัวใจของคุณคุยกันใช้หัวใจในการสื่อสารนะคะคือ เขากลับเข้ามานะคะเขามีวัตถุประสงค์อะไรยังไงอยากให้คุณเปิดใจนิดนึงนะคะแล้วคุณก็จะได้รู้ว่าโอเคคนคนนี้เขามาแบบจริงใจกับคุณไหมนะ ขอคำแนะนำค่ะให้กับ คนที่มีคนคุยนะคะราศีพิจิกและลัคนาพิจิกค่ะ Chemistry นะคะ Release your ex Past life relationship นะอ่า คนที่มีคนคุยนะคะนะเขาก็บอกมาว่าเหมือนที่บอกเมื่อกี้อาจจะมีใครบางคนในอดีตกลับเข้ามาหาคุณนะแต่ทีเนี้ยตอนนี้จริงๆคนที่คุณคุยอยู่อ่ะเขาบอกว่าถ้าคนที่คุณคุยอยู่อ่ะเคมีมันตรงกันแล้วอ่ะเอออะไรเงี้ยมีหลายๆอย่างที่เข้ากันได้อ่ะคุณควรจะปล่อยวางคนในอดีตไปซะนะคะ นะอดีตก็คือปล่อยให้มันเป็นอดีตไปนะ อ่า แล้วก็ คนที่คุณคุยอยู่คนนี้เองอ่ะจริงๆแล้วเขาอาจจะเคยรู้จักคุณมาก่อนเช่นเดียวกันก็ได้นะหรือคนคนนี้คือคนในอดีตชาติของคุณนะที่เขาเข้ามาพูดคุยกับคุณตอนนี้เพราะฉะนั้นถ้ามีคนเก่าที่กำลังแบบพยายามจะหวนกลับเข้ามาหาคุณอยากให้คุณ ปล่อยเขาไปจะดีกว่านะคะนะ โอเค อ่าขอคำแนะนำนะคะให้กับคนที่มีคู่แล้วเนาะราศีพิจิกหน่อยค่ะ ขอคำแนะนำให้คนที่มีคู่แล้วนะคะชาวราศีพิจิกด้วย ค่ะ Chemistry นะ Express your love Reconciliation นะคะอ่า คนที่มีคู่แล้วนะจ๊ะ คุณกับคู่ของคุณน่ะมันมีความเข้ากันได้มีความลงตัวมากๆนะคะนะ นางฟ้าแนะนำอยากให้คุณค่ะแสดงให้เขาเห็นมากขึ้นหน่อยนะความรักที่คุณมีต่อเขาอะนะคะคุณสองคนน่ะ อ่า เหมือนกับ เป็นไปได้เหมือนกันนะที่ คนที่มาเป็นคู่ของคุณตอนนี้เขาคือคนรักเก่าของคุณหรือเปล่าที่เคยเลิกลาไปแล้วแล้วเขาย้อนกลับมานะคะมาคบกันอีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะนะถ้าเขาถ้าเขาคือคนคนนั้นอยากให้คุณน่ะแสดงออกให้เขารับรู้มากขึ้นหน่อยนะว่าความรักที่คุณมีให้เขาอ่ะมันมากมายขนาดไหนเนาะคุณสองคนน่ะมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เข้ากันได้เป็นอย่างดีค่ะเพียงแต่ว่าเราอาจจะสื่อสารกันน้อยไปหรือเปล่าเลยทำให้ที่ผ่านมามันเลยเกิดเรื่องราวที่แบบเข้าใจผิดก็ได้นะคะ อ่า สำหรับความรักนะคะของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนาะก็น่าจะมีประมาณนี้นะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนเสมอนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ